สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Winnoon Winny นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกมหานครค่ะ เรามาทำอะไรที่นี่หรอ คือวันนี้เรามาเที่ยว Firster ค่ะ ฮะ อะไรเตอร์เตอร์นะ ใช่ Firster คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จักเหมือนกัน คือไม่รู้จักเหมือนกัน แต่ว่าเห็นโฆษณาว่าที่ตึกมหานครเนี่ยนะคะ มีเหมือน เป็นธุรกิจใหม่ของเครือ King Power นะคะ ก็คือเป็นเหมือนเป็นร้านขายพวกเครื่องสำอางแล้วก็ของใช้อะไรเงี้ยค่ะ ชื่อว่า Firster ก็เลยลองแวะมาดูว่ามีอะไรบ้าง ก็ตอนที่เรามาตอนนี้ก็คือประมาณ 11 โมงกว่าๆ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายๆเย็นๆคนจะเยอะกว่านี้หรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Firster มีอะไรบ้าง ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับ Firster คือส่วนตัวเรานะคะ เราเคยมาเดิน ที่ตึกมหานครเนี่ยค่ะ ตอนที่ยังเป็น King Power อยู่ เราก็รู้สึกว่าแบบ หน้าตาบรรยากาศอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าของก็มีบางส่วน ที่แบบ ยังไงดีอะคือมันไม่ใช่เหมือนตอนเป็น duty free ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นพวก เน้นพวกเครื่องสำอางแล้วก็ของใช้ในบ้าน gadget อะไรเงี้ยนะคะ จะไม่เน้นพวกเสื้อผ้ารองเท้าเท่าไหร่ เครื่องสำอางเนี่ยมีแบบหลายยี่ห้อเหมือนกันนะ มีแบบหลายยี่ห้อที่เราแบบไม่รู้จักยี่ห้อแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย ใครอยากจะลองแวะมาเดินเล่นดูก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ โอกาสหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ นี่ค่ะ